วันนี้น้องก้าวได้กินอาหารรสเด็ด ผัดกุ้งใส่ไข่และบวบ
สวัสดีค่ะ
ชอบไหมลูก
ค่ะ
วันนี้ได้กินข้าวเนี่ยสองคนแม่ลูกเนี่ย วันนี้อร่อยมาก มาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดอยากก็มาเด้อบ่ขี้ถี่ดอก
มาเลยมาเลย แซ่บอีหลี
ใจลองซิมเบิ้งกินให้แม่เบิ้งเบิ้งคันแซ่บอ่ะนะ ทำดีๆลูก
อร่อย
เยี่ยม
แม่กดไลค์ให้หนูหน่อย กดแบบจริงๆเลย
บอกเลยบอกคนทั่วประเทศกดไลค์ให้หนูหน่อยนะคะ
คนทั่วประเทศกดไลค์ให้หนูด้วยนะคะ ทุกคนเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย